สวัสดีครับ วันนี้ผมมีรถตู้เข้ามาใหม่ ปีหนึ่งห้าเครื่อง สามจุดศูนย์ นะครับ รถสวยมากไม่เคยบรรทุก เอ้ยไม่เคยบรรทุก ไม่เคยรับจ้างนะครับรถใช้ที่บ้านนะครับรถใช้ส่วนตัว สภาพเอี่ยมมากวิ่ง หนึ่งแสนสามหมื่น โลแท้ๆเลยนะครับ แม็กใหม่ ยางใหม่ช่วงล่างใหม่หมดเลย สภาพโดยรวมแล้วสวยมาก รถไม่เคยวิ่งรับจ้างนะครับใช้ส่วนตัวเดิมหมดเลยนะครับซอกเดิม ซอกเดิมหมดเลยน็อตเนิร์ดไม่มีขยับนะครับ ภายในสะอาดมากใช้งานน้อย ใช้งานน้อยนะครับ สภาพนี้หายากส่วนใหญ่จะเป็นรถโดยสารรถบรรทุกหมดแล้วนะครับ นะฮะ เดิมดิกเลยนะครับ เดี๋ยวมาดู มาดูข้างหน้ากันหน่อยดีกว่านะฮะ ข้างหน้าเอี่ยมๆเลยครับ ฝาโปร่งเดิมเดิมดิกเลยฮะฝาโปร่งเดิมดิกเลยนี่ฮะติ๊กเกอร์เดิมติ๊กเกอร์เดิมนะครับน็อตเนิร์ดเดิมหมดเลยนะครับ นะฮะมอกอยู่ครบเลย เดิมทุกอย่าง ผมตั้งอยู่ตั้งถูกๆไปเลยนะครับผมตั้งอยู่ห้าเก้าเก้านะครับห้าเก้าเก้าฟรีดาวนะครับตัวนี้ฟรีดาวเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันมั่งดีกว่าห้าเก้าเก้านะครับตัวนี้ลูกค้าดีประวัติดีนะครับจัดได้เจ็ดแสนเลยนะครับ เดี๋ยวนะเปิดดูห้องเครื่องดีกว่าโอ้ยห้องเครื่องใหม่มาก นี่เลยนี่ฮะดูห้องเครื่องขาวโจ๊ะนะฮะห้องเครื่องใสๆขาวๆเลยนะครับนี่ฮะแผ่นเพจไม่มีรอยแกะ ไม่มีสนิมเลยนะครับอาร์คเอิร์กเดิมหมดเลยนะครับดูใต้เบาะใต้เบาะเลยฮะกันความลงกันความร้อนอยู่ครบเลยนะครับสภาพดีมาก พูดถึงรถตู้สภาพอย่างนี้หายากเลยนะครับ หายากหายาก รถอยู่ที่หนึ่งหกแปดคานะครับสภาพเอี่ยมมากใครหาอยู่นะครับไม่ผิดหวังแน่เลยไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะดูหลังคาดูนะครับหลังคาสวยสะอาดดูพื้นดูเบาะนะครับฮะนะครับห้าเก้าเก้าเท่านั้นนะครับห้าเก้าเก้าเท่านั้นสภาพนี้หายากมากสภาพนี้หายากมากนะครับเดี๋ยวไปดูคอนโซลหน้ากันดีกว่ายังไม่ได้ถ่ายคอนโซลหน้าเลยคอนโซลหน้าคลิปเลยนะครับ พร้อมใช้งานมาก นะฮะ เบาะพับ ไอ้ให้กระจกไฟฟ้าพับไฟฟ้านะครับ ไมล์แสนสามเครื่องเงียบๆนะฮะสามพันจะมีไอแบ็คคู่นะครับ ใหม่มากเลยฮะ ใหม่มาก นี่ฮะ ซอกเดิมเม็ดอาร์คเดิมหมดนะครับ ผมตั้งอยู่ห้าเก้าเก้าเท่านั้นนะฮะลูกค้าดีประวัติดีจัดได้เจ็ดแสนนะครับ ใครสนใจมาดูมาลองขับได้เลยนะครับที่เต็นท์หนึ่งหกแปดคาของเรานะฮะ อยู่ถนนกาญจนาบางบัวทองนะครับใคร มีคันเก่าหรือว่าจะมาซื้อเพิ่มหรือว่ามีคันเก่าจะมา turn <coughs> รับ turn ด้วยนะครับหนึ่งหกแปดคาศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดห้าสามเจ็ดสามห้าหกนะครับ